คนไทยได้ลุ้นเหรียญทองแรกโอลิมปิกเกมด้วยนะครับจากยกน้ำหนักรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงครับพรุ่งนี้เช้าตีห้าจากน้องแนนโสภิตาธนสารครับติดตามจากรายงานของคุณรัชนิพงศ์วรสรินครับ
วันพรุ่งนี้นะครับที่ธงชาติไทยมีโอกาสจะถูกเชิญขึ้นไปโบกสะบัดบนนั้นนะครับจากการแข่งขันยกน้ำหนักของน้องแนนโสภิตาธนสารในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ครับ น้องแนนโสภิตาธนสารจอมพลังสาววัย ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดชุมพรลงแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกในวันที่ หก สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือตีห้าเช้าวันที่ เจ็ด สิงหาคมบ้านเราในการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งสาวเจ้าของรางวัลอันดับสี่ศึกยกลูกเหล็กชิงแชมป์โลกสองสมัยติดต่อกันถือว่ามีโอกาสที่จะหยิบเหรียญได้เหรียญหนึ่งในริโอเกมครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่น่าสนใจสองประการ ประการที่หนึ่งคือสถิติที่น้องแนนส่งร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมกับสหพันธ์ยกลูกเหล็กโลกรวมสองท่า snatch และ clean and jerk อยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมเป็นรองวายูนี่สีอากุสเตนีจากอินโดนีเซียเพียงแค่คนเดียวโดยนักกีฬาจากแดนอิเหนาส่งสถิติมาที่ สองร้อยสาม กิโลกรัม ส่วนอีกประการก่อนหน้านี้เคยมีนักกีฬาจีนลงแข่งขันในรายการนี้แต่กลับมีการถอดชื่อออกไปอย่างน่าสงสัยก่อนที่โอลิมปิกเกมจะเริ่มไม่นาน
คาดว่านะครับ ถ้าน้องเขาไม่มีอาการหมายถึงตื่นเต้นหรืออะไรเลยนะครับ นะในวันนั้นเราน่าจะมีเหรียญ นะครับ น่าจะมีเหรียญแต่เป็นเหรียญอะไรนี่ต้องคอยดูติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมครับผม
โดยเชื่อว่าถ้าโสภิตาทำได้ตามสถิติที่ซ้อมมาจะมีเหรียญริโอเกมมาฝากพี่น้องชาวไทยเป็นคนแรกของทัพแดนสยามอย่างแน่นอน รัชนิพงศ์วรสลินรายงานจากนครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล